น้ำมันนี้มันน้อยไปมันจะปรุง เฮ้ยหมูกรอบอร่อยมากเลย สุดยอดหมูกรอบอ่ะน้ำซุปมาเร็วๆจะปรุงพริก ตายแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านเพลินพุงบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์ หมูกรอบเขาอร่อยมากน้ำซุปมากัน หมูกรอบเขาอร่อยมากเลย
ขออนุญาตครับ
สุดยอดโอ้ยน่ารักมาก ให้เล้งมาด้วยอ่ะโอ้สุดยอดเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูน่ะ นางให้เล้งมาด้วยอ่ะ โอ้ยน้ำแกงอร่อยเชงเชงเลยอ่ะ สุดยอดน่ารักมากให้เล้งมาด้วยอุ้ยกล้วยหล่นกล้วยหล่นกล้วยหล่น ให้เล้งมาด้วยเชงเชง เติมลงไปก่อน เติมลงไปก่อน
โต๊ะเจ็ดส่งฟรี พี่เอาน้ำหรือแห้งดี
ฮะ
เอาน้ำหรือแห้งดี
ของเขาแห้งเด็กเขากิน น้ำมันเป็นหมูไม่ใช่เหรอหมูมันกินไม่ได้นะ
ขออนุญาตครับ บะหมี่ปู
เส้นหมี่เย็นตาโฟ
เส้นหมี่น้ำโต
ที่ตอบต้องลบทิ้งอันนึงเมื่อกี้มือไปถูกมันกลับกล้อง เปลี่ยนใหม่แล้ว
ทายไม่เลย
ถ่ายแล้ว
คุณผู้ชม หมูกรอบเจ้านี้อร่อยมากเลยกรอบ
ข้าวต้มอร่อยอยู่นะ
นี่เกี๊ยวกุ้งยักษ์
กินไม่ได้ อร่อยกินไม่ได้ ผมจะให้ไอโบกินไม่ได้
เกี๊ยวกุ้งยักษ์คุณผู้ชมมากินเกี๊ยวกุ้งยักษ์
ทำไมไม่ฟองเนี่ย
อืม
เดี๋ยวลอง TikTok บ่อยนะเดี๋ยวพวก
ไม่ต้อง
อ๋อขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก เกี๊ยวกุ้งยักษ์ยักษ์จริงคุณผู้ชม <laughs> ยักษ์จริง นี่ค่ะยักษ์จริงๆ ใส่หมูกรอบมาทานก็ได้พี่ ใส่หมูกรอบมาทานหมูกรอบอร่อย
เด็ดสุด ยำ เด็ดสุดยำ ขออภัยครับ ยำน้ำ มียำน้ำยำแห้งน้ำเปล่าเปิด น้ำแข็งสอง ยำน้ำ
อันนี้เส้นหมี่เย็นตาโฟ เพียว อืม เอ้ย สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มนะคะช่วยในการบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามิน B วิตามินซีและแคลเซียมแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรับประทาน10ห่อ100 200แก้วนะคะน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรี10ห่อนะคะ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้10 100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140 240แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีนะคะชงได้300ซอง300แก้วเราขายส่งค่ะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนส่งออกไปทั่วโลกนะคะช่วงนี้หน้าร้อนนี่จะขายดีมากซื้อของเราไปขายค่ะได้กำไรนะคะลงทุน 4,000 ขายหมดได้ 15,000 กำไร 11,000 ค่ะ สลิมนิ้งไทยพีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรฟาดหัวเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรี10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรี14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรี30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีนะคะเราขายส่งค่ะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนส่งออกไปทั่วโลกนะคะช่วงนี้หน้าร้อนขายดีซื้อของเราไปขายค่ะลงทุนนะคะ 4,000 บาทขายหมดได้ 15,000 กำไร 11,000 ค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเปปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุกนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรีนะคะ14กล่องนะคะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้122 120แก้วนะคะตกกล่องละ170 บาทค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องหนึ่งนะคะ มี10ซอง ชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะขายแค่4กล่อง 2,000 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรีคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ อันนี้สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมี50ซองนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงพุงยุบรับประทาน12กล่อง122 120แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีนะคะชงได้122 120แก้วค่ะรับประทานนะคะ12กล่อง122 20แก้วน้ำหนักภายใน1เดือนลด10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสสตรอเบอรี่ค่ะ ซื้อของเราไปขายนะคะขายดีมากเราขายส่งค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอรี่ชามะนาวนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้52 50แก้วมีอย. 12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้122 120แก้วนะคะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang รายชื่อ Khaohod ค่ะ